รถไฟฟ้า VOLT นะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งตัวแร็คหลังคานะครับทรงตะกร้าครับขนาด90x 90 เซนนะครับ ลูกค้าสั่งทำตัวบันไดด้านหลังนะครับ ใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมวันนี้นะครับร้าน tatumrack กลับมาอีกครั้งครับ จะพามาดูรถรุ่นนี้ครับ ตัวนี้ครับผมเป็น รถไฟฟ้า VOLT นะครับ ตัว 3 ประตูนะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าสั่งตัวแร็คหลังคานะครับทรงตะกร้าครับขนาด90x 90 เซนนะครับ ตัวนี้เราไม่ต้องใช้คานนะ ทำตัวขามาแล้วประกบกับขาจับแบบนี้ได้เลยครับ จะลดความสูงลง หลายเซนเลยครับ แข็งแรงแน่นอนครับนี่เดี๋ยวผมโยกให้ดู นี่ครับผม แล้วก็ที่พิเศษนะครับคือด้านหลังนะครับ ลูกค้าสั่งทำตัวบันไดด้านหลังนะครับ ใช้งานได้จริงนะตัวนี้นะครับ นี่พร้อมโลโก้ครับ นี่จะให้ลูกน้องปีนให้ดูครับ นี่ครับ นี่ใช้ได้จริงเห็นไหมครับ แบบนี้เลย น่ารักมากครับคันนี้ พร้อมโลโก้สีแดงนะครับ โดดเด่นครับบนท้องถนนนะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ ติดตั้งตัวแร็คหลังคานะครับ กับรถรุ่นต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ VOLT หรือรุ่นต่างๆครับ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ครับ ที่ร้าน tatumrack ครับ เบอร์โทรศัพท์ 0832386984 นะครับ ร้านอยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ไปมาสะดวกครับผม ปากซอยรัตนาธิเบศร์ 14 ครับ สำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ